อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ชั้นหนึ่งนะ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบเก็บแบบของเก่าอะครับพวก อันนี้ก็เป็น ซามูไรนะครับ นี่ ซามูไร นะครับเขาจะมีเขียนไว้ว่าแบบเป็นแบบ ของสมัยไหน นะครับ คิดเป็นของจริงนะ อืมดูท่าทางคมมาก คนเยอะชั้นนี้ ชั้นนี้คนเยอะ แล้วก็ มีมีมี มันจะมีเนี่ยครับ ซามูไรตรงไอ้ด้ามซามูไรครับเขาจะมีแบบเหรียญเงี้ยติดไว้อะแบบตรงที่ด้ามตรงที่มือครับเนี่ย ก็จะมีเป็นระบุไว้ว่าแบบ ของใครแบบนี้ ดูแบบ แบบแต่ละเหรียญเขาจะระบุไว้ครับแบบมันไม่เหมือนกันนะ ดูจากแบบรูปร่างแล้วก็ ขนาด นะครับ
ここの、そうそうそう、手のここで、つば。これがつばです。刀がね、ここで。で、こうやって、
นะครับ
そこで、ちゃんちゃんバラバラやると、つばぜり合いっていうでしょ。ね。
มีอะไร มีแบบ ส่วนต่างๆของปราสาทนะครับ ที่เป็นแบบของเก่าที่เขาเก็บไว้ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสามชั้นสองเข้าไม่ได้นะครับ ชั้นสามก็จะเป็นแบบ เป็นแบบเขาแบบจำลองแบบเป็นห้องหรือเป็นบ้านอะไรเงี้ย นะครับ อย่างพวกเนี้ย เขาเป็นของเก่า นะครับเขาเก็บไว้ ของพวกปงพวกไป นะครับพวกนี้ สมัยก่อนมีป้ายหนีไฟด้วยนะ <laughs> นะครับ ห้ามเข้านะครับก็เขียนว่าห้ามเข้าไปดูได้ใช่ ตรงนี้สวยอ่ะตรงนี้รูปสวยดี เหมือนจะนั่งพักได้นะครับตรงนี้ หรือเปล่าอาจจะแบบนั่งถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย อู้ มีเสียงด้วย <laughs> อย่างเงี้ย จะเป็น ข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวกฝาผนังพวกนี้อาจจะเป็นแบบ ที่เขาแบบ เก็บมานะครับรักษาไว้ นี่จะเป็นอาหารจำลอง จะเป็นแบบสำหรับอาหารสำหรับ จักรพรรดิสมัยก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น ข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นเจ็ดแล้วนะครับก็ แต่ละชั้นมันก็แบบคล้ายๆเหมือนแบบเก็บเก็บแบบของเก่าไว้เหมือนคล้ายๆแบบพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แค่แบบชั้นสองกับชั้นหกนะที่เข้าไม่ได้นะครับ อ่าฮะแล้วก็ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งถ่ายได้ถ่ายรูปได้แต่ห้ามใช้แฟลชนอกนั้นก็โอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้ชั้นเจ็ดนะครับมันจะเหมือนเราขึ้นไอ ขึ้นมาอยู่บนบน tower ครับแบบมันจะเห็นวิวอะครับมันจะเห็นวิวเมืองของนาโกย่านะครับ นะครับ เห็นเป็นวิว เมืองนาโกย่า เดี๋ยวจะให้ดูอย่างนี้ตรงนี้นะครับ มองไปไม่เห็น นะครับ อันนี้อากาศดี อันนี้อากาศดีก็เลยเห็นเห็นเมืองได้แบบเออเห็นชัดหน่อยนะครับ แต่กระจกน่าจะเช็ดหน่อยนะ <laughs> นะครับ ก็ ข้างบนก็จะมีของร้านขายของฝากนะครับ นะครับ แบบใครแบบอยากซื้อของฝากไป เป็นที่ระลึกหรือไปฝากใครที่บ้านก็ซื้อได้นะครับ เราเดินไปทางนู้นดีกว่าครับ จิกฝั่งนี้ นี่เป็นกล่องบริจาคเงินนะครับที่แบบ อ่าคราวก่อนที่แผ่นดินไหวนะครับเขาก็ รับบริจาคเงินนะครับเดี๋ยวจะใส่แล้วก็ คนเยอะอ่ะ ชั้นนี้คนเยอะครับ เราเดินฝั่งนู้นดีกว่า นะครับก่อน เป็นชั้นชั้นชมวิวอะครับใครชั้นชมวิว หลังจากออกมาจากปราสาทแล้วนะครับหิวข้าวแล้วก็เลยมาแวะที่ร้านข้างๆนะครับนะ ก็ เรามาสั่ง เป็น อุส อะไรมาเลยเมื่อกี้ ซูชิ กับอุด้งนะครับเซตเป็นเซตนะครับก็เซตเมื่อกี้เท่าไหร่วะเจ็ดแฮกเจ็ดร้อยห้าสิบเยนนะครับ ตอนนี้ผมมานั่งข้างนอกนะครับรู้สึกว่าจะมียุงนะแถวนี้ นะครับ ก็ เขาจะมีนี่วางข้างๆ บางคนเนี่ยสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับ ดึงตรงนี้ออกมา ก็จะมีจุกนี้ มันเป็น พริก อืมมันเป็นกระปุกใส่พริกอ่ะ แต่แบบออกยากเหมือนกันแล้วกัน นะครับ อืม นะครับ เอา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 เว้น ทำข้าวตกเว้นเว้นเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดนี่ครับ เสียบ <laughs> ทำข้าวตก นะครับเนี่ย ก็จะมีเนี่ยเป็นอุด้ง มีซุส ไอเนี่ยแล้วก็มีผักให้นะครับ อันนี้ต้นหอมนี่ก็เราก็ใส่ในนี้ นี่กินกัน นะครับ ร้านอยู่ใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆกับนาโกย่าปราสาทนาโกย่านะครับ หิวข้าวเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมา แล้วก็ รู้สึกเขาจะมีอะไรแบบ งานแบบโชว์อะไรของเขาใกล้ๆนะครับเสียงมาใกล้ๆอยู่ แต่วันนี้เราไม่มีเวลานะครับเราก็เลยไม่ได้ไปดูนะ โอเคครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตหม่ำก่อนหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปที่โรงแรมเดี๋ยวต้องไปหาโรงแรมใหม่นะครับ จองโรงแรมไว้วันเดียวครับเซ็งเลย โอเคครับขออนุญาตกินก่อนนะครับผม